โยมผู้หญิงคนหนึ่งก็มานั่งแบมือตรงเนี้ยแล้วก็ถามพระอาจารย์คะ หนูอายุ30แล้วพระอาจารย์ลองดูสิหนูมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ย หนูยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยบ้านก็ยังต้องเช่า รถก็ยังผ่อนแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหลุดเลยมอเตอร์ไซค์ก็เก่าๆหมาเดินผ่านยังฉี่รถเลยค่ะวันนั้นเห็นเต็มตาคนไม่กล้าเดินผ่านนะกลัวจะเป็นบาดทะยัก นะหนูมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างเนี่ยพระอาจารย์ ก็เลยบอกโยมเนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้วนะ แต่อาตมาพยายามมองให้โยมมีนะตอนนี้ไม่ใช่พยายามแต่เห็นชัดๆว่าโยมมีเป็นของตัวเองนะหนึ่งที่เห็นชัดคือโยมมีความกตัญญูไง เห็นโยมกตัญญูต่อแม่ต่อพ่อจังเลยอ่ะ เงินเดือนโยมนิดเดียวแต่ทำไมโยมส่งเงินให้พ่อแม่ใช้แล้วก็มาดูแลพ่อแม่แบบไม่ให้ขาดตกบกพร่องอ่ะฉันเห็นโยมมีความกตัญญู เนี่ยสิ่งที่โยมมีที่คนอื่นเขาไม่มีเขามีเงินเต็มมือแต่เขาไม่ค่อยกตัญญูพ่อแม่เขาวันนี้ฉันเห็นโยมแบบนี้จริงๆนะ เห็นโยมมีความขยันไงโยมเงินเดือนโยมนิดเดียวแต่ทำงานเข้ากะเช้ากะดึกกะบ่ายค่ำเห็นโยมไม่เลือกงานเลยฉันเห็นโยมขยันแต่โยมก็ยังไม่รวยสักทีก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะแต่ความขยันของโยมนี่แหละที่ฉันเห็นแล้วก็ยังรู้สึกปลื้มใจว่า สิ่งนี้มันจะเป็นสมบัติทำให้โยมเนี่ยรวยในอนาคตจะช้าจะเร็วยังไงเดี๋ยวโยมต้องมีตังค์นะเชื่อว่าโยมต้องมี นะขยันให้มันถูกช่องทางหน่อยก็แล้วกัน และฉันก็ยังเห็นโยมมีมารยาทโยมไม่เคยไปลักกินขโมยกินสามีเขาใครเห็นเพื่อนของโยมแต่ละคนโอ้ยเพื่อนมันเล่าให้ฟังนะ มันเละเทะ มันไม่ให้เกียรติในสามีตัวเองแล้วก็ไม่ให้เกียรติในผัวชาวบ้านเลย แย่งกินลักกินขโมยกินคนอื่นเต็มไปหมดแต่โยมอ่ะคนเขาบอกนะว่า นะเขาลือกันเยอะเลยนะว่าโยมเนี่ยซื่อสัตย์จริงๆนะเรียกว่าโยมมีมารยาทโยมมีความขยันโยมมีความกตัญญูโยมอย่าบอกอย่าถามที่โยมมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง30แล้วมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างมีแค่นี้เนี่ยคนอื่นเขายังไม่มีเลย คนอื่นเขายังไม่มีเท่าที่โยมมีตอนนี้เลยเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของมารยาทเนี่ยโยมตอนนี้โอ้โหมันสังคมกำลังจะเละเทะเพราะว่าหากินกันง่ายจริงๆนะเรื่องของผู้หญิงผู้ชายที่มันแบบไม่ถูกศีลถูกธรรมแต่ของโยมเนี่ยรักษาได้ต้องเรียกว่าโยมมีนะมีนะอย่าไปคิดว่าไม่มี มีจริงๆงั้นก็รักษาตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะสิ่งที่มีตรงนี้มันจะเป็นการไปเพิ่มคุณค่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสถึงเรื่องของเงินทองว่าเป็นประการต้นของการสำเร็จในชีวิตนะ แต่คุณธรรมตรงนี้ศีลธรรมตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่คนทำได้ยาก และฉันเห็นโยม มีจริงๆแล้วไม่ต้องไปถามใครแล้วนะว่าหนูมีอะไรบ้าง30แล้วมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ก็นี่ไงของตัวเองกตัญญูขยันนะมีมารยาท นะแล้วก็มีความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปหิริโอตตัปปะพระพุทธเจ้าตรัสว่านี่แหละเป็นคุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา เป็นเทวดาในตอนเป็นๆเนี่ยดีที่สุดแล้วนะ อาจารย์คะหนูรู้สึกว่าหนูเริ่มจะมีขึ้นมาแล้วค่ะตอนนี้ เห็นไหมลองไปตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีๆนะทำแล้วนะก็พยายามทำให้ต่อเนื่องไม่ต้องไปสนใจใครปากใครยังไงก็เรื่องของเขามันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะพูดนะโยม นะกลับบ้านแล้วไปดูสิ่งที่โยมมี และฉันก็ยังเห็นลูกโยมน่ารักลูกโยมขยัน ลูกโยมกำลังก๊อปปี้ของโยมเป๊ะๆเลยนะมีความขยันมีความซื่อสัตย์มากๆเด็กสองคนนี้ นะแล้วก็ให้กำลังใจกันว่า เอาเถอะนะมันอาจจะไม่รวยวันนี้หรอกนะถ้ามันจะรวยมันก็คงรวยมาแล้วล่ะ ค่อยๆขยันต่อไป นะอย่าไปโทษกรรมเก่าอย่างเดียวว่าเราคงจะไปขโมยของเขาบ่อยคงจะไม่ค่อยเคยให้ทานมันก็อาจจะมีแหละ นะแน่นอนเพราะว่าเห็นโยมขยันแต่มันไม่รวยเนี่ยมันก็มีเหตุจากกรรมเก่าส่วนหนึ่งแต่มันก็เกิดจากพฤติกรรมใหม่คือขยันและถูกช่องทางไหม นะลองไปดูช่องทางซิว่านะศึกษาเหตุบ้านการเมืองว่านะปลูกอะไรแล้วมันจะได้ผลนะได้ผลงอกงามแล้วในราคาที่มันดี นะซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะแล้วก็อย่าไปใช้สารเคมีอย่าไปใช้อะไรที่มันไปทำร้ายชีวิตคนได้พืชผลสวยๆแต่ทำให้คนตายเนี่ย นะมันก็อาจจะกินไม่นาน นะถึงเราจะได้เงินทองมาเยอะแต่ความรู้สึกโอ้นี่ฉันเอาของที่มันมีสารเคมีให้คนกิน นะตายผ่อนส่งมะเร็งที่เป็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่มันจากมังคุดของเราหรือเปล่ามันจากทุเรียนของเราไหม นะงั้นก็นี่แหละสิ่งที่โยมมีไม่ต้องไปถามใครแล้วนะอาตมาตอบแล้วนะจบนะ จบนะโยมนะ มีอะไรเป็นของตัวเองบ้างมีสิโยมเราทุกคนก็มีเหมือนกัน ก็ขอให้กำลังใจนะให้เราทุกท่าน พยายามพิจารณาให้ได้ว่าสิ่งที่เรามี ใครเป็นคนให้เรามา สามัญสำนึกที่ดีของเราที่เรามีนั่นแหละเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุข ทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ทุกๆคน เจริญพร